สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าอ่าแนวทางนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสองตัวเด่นสองตัวบนล่างเนาะจ้าสำหรับแนวทางของอันศรีสะเกษกันเองคนปรุงเลขว่าซั่นพี่น้องสองตัวมาได้บนล่างเพิ่นมีเพิ่นสิมีห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสี่ ห้าห้า เก้าสี่ เก้าห้า เจ็ดสี่ และ แปดสี่ นะคะพี่น้องมากับพิจารณานำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าแนวทางของอันแอดบิวเนาะเพิ่นบอกว่ามาครบบน แปดเก้าหนึ่งสี่ เนาะค่ะเพิ่นก็เลยจับให้ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสี่พะนาพี่น้องเอามากับพิจารณาจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดกับพิจารณาตัวนั้นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางของอันเอ็ดกิจนะคะเนาะอ่าเด่นบนและท่านรองว่าซั่นท่านเด่นและท่านรองเนาะค่ะท่านรองอยู่ข้างล่างท่านเด่นอยู่ข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นเลยเนาะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขมีที่มาวาสันพี่น้องค่ะเลขมีที่มาวาสันเนาะเพิ่นบอกว่าอ่าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองพะนะพี่น้องเอามักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสองตัวล่างว่าซั่นพี่น้องค่ะอ่าสองตัวล่างเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่แปดสี่ แปดสี่ สามสี่เพิ่นจับได้แปดสาม แปดสี่ สี่สามและสี่สี่ว่าซั่นอภิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาแบ่งปันเด้อว่าซั่นชนที่หกจะมาอีกหรือว่าซั่นพี่น้องจะมาอีกบ่น้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วเข้าศูนย์สามกับศูนย์หกงวดนี้ก็ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หกสาม หกหก หกเจ็ดและหกเก้าพี่น้องมักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าสามตัวตรงว่าซั่นพี่น้องจ้าแอดโชคมหาโชคเนาะเพิ่นบอกว่าสี่แปดหนึ่งว่าซั่นพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะมากระจวดจ้าได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแนวทางของแอดเปิลสามตัวเด่นงวดที่แล้วศูนย์หกสามว่าซั่นพี่น้องงวดนี้สามศูนย์หกแม่นงวดนี้บ่ล่ะพี่น้องถืองวดบ่ล่ะคะพี่น้องคะบ่ถืองวดเด้เนาะพี่น้องงวดก่อนว่าซั่นมาเบิ่งค่ะงวดนี้แอดนี่เพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นแปดกับเก้าว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าชุดเต็มแคปหน้าจอหาลอดไว้เด้อแปดสามสามแปดว่าซั่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าเนี่ยสูตรของเพิ่นน่ะเลขประมูลเลขประมูลเป็นเลขสี่พะนะพี่น้องเพิ่นซื้อไว้หยังบ่อ่านบ่ออกเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรุ่นล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเก้าเจ็ด เก้าหกเนาะค่ะเนาะมาเก้าเจ็ดมาเจ็ดเก้าเนาะงวดนี้แปดหก แปดห้า แปดห้านะรุ่นพี่น้องได้ไพ่ว่าแปดห้านะคะพี่น้องค่ะแปดห้าข้างล่างต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพีเนาะงวดที่แล้วเข้าศูนย์อ่าเข้าสามศูนย์ศูนย์สามเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นหก หกสองสามอีกแถวหนึ่งก็จะเป็นแปดหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดเนาะค่ะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาอ่าแนวทางสองตัวล่างงวดที่แล้วเข้าเจ็ดเก้าเนาะงวดนี้เจ็ดสอง เจ็ดห้า เก้าสองและเก้าห้ามาเก้าหยังกับพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับเนาะดับล่างอินทอนเนาะค่ะอินทอนงวดที่แล้วดับแปดออกเจ็ดเก้างวดนี้ดับหกนะคะพี่น้องดับหกมากระจวดจาดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าปากกาสองสีผู้ใดรอเนาะค่ะเนาะปากกาสองสีสูตรนี่น่าจะเป็นสูตรใหม่บ่พี่น้องนะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าห้าเก้าศูนย์และห้าศูนย์ศูนย์สำหรับแนวทางปากกาสองสีเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันเนี้ยสูตรนี้เขาอีหลีอันสูตรนี้สูตรนี้เข้าจริงนะคะเพิ่นวงเพิ่นเน้นหกเก้าแต่ว่าเพิ่นมาเจ็ดเก้าเพราะว่างวดที่แล้วหกเก้าดังเนาะจ้ะงวดนี้สี่สอง ห้าสอง สี่สาม ห้าสามสูตรนี้ก็ดังเนาะพี่น้องเนาะดังสี่สอง ห้าสองเนี่ยสุสะสี่ตัวนี่สี่คู่นี่แหละดังคือกันนะจ๊ะอันนี้น่าจะเป็นแนวทางล่างปากกาสองสีเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพสองตัวล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเข้าเจ้าเจ็ดนะคะเจ้าเจ้าเข้าเจ้าเจ็ด <laughs> งวดนี้ห้าแปด ห้าเก้า หกแปดและหกเก้า ห้าแปดกับหกแปดนี่น่าลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าหกเก้าจะมาเตะดากงวดที่แล้วหกเก้ามาแรงมาก แต่ว่าบ่มาเนาะค่ะ หรือว่าจะมางวดนี้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอเด่นคนโคราชว่าสั้นแล้วแอดวันชัยแอดไตฟ้าแล้วก็อีกท่านหนึ่งเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่นเด่นงวดนี้เนาะจ้ะไม่ไทย สูตรนี้เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ห้าชนกันสี่อาจารย์ชนกันอยู่ที่ห้าห้าอะไรห้าสามกับห้าเก้า ห้าสามกับห้าแปดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะแอดหวังว่าซั่นแอดหวังเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นอยู่ที่แปดเก้าสองเนาะจ้ะแปดเก้าสองเพิ่นก็บอกว่าแปดหกเก้าหกสองหกแปดเจ็ดเก้าเจ็ดและสองเจ็ดมากระจวดจาดฟาดเบิ่มได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพยวิทย์เนาะสามตัวบนมีอยู่ที่ห้าห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ อ่าห้าเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์เนาะจ้าสองตัวห้าศูนย์กับเก้าศูนย์แนวทางเทิงเพิ่นเนาะจ้าข้างล่างสี่สามกับห้าสามว่าซั่นสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนคงที่เนาะจ้างวดที่แล้วเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาศูนย์เนาะจ้างวดนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งเลขเด่นสิบหน่วยข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนามเนาะ แอดนามบอกว่าสองตัวล่างว่าสันพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่และแปดห้านะคะพี่น้อง ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเทิงเพิ่นในบ้านชุดพิเศษว่าสันพี่น้องจ้าชุดพิเศษแต้มสี่กับแต้มห้าว่าสันสี่เก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งเน้นสี่หนึ่งกับเก้าหนึ่งส่วนห้าหนึ่งเป็นตัวรองระวังแต้มเจ็ดห้าเก้าสามว่าสันพี่น้องกับพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับเลขดับเทบลือดับเทิงเนาะพี่น้องดับเทิงอยู่ที่ดับสามว่าสันงวดก่อนดับสามรุดงวดนี้ดับสามสิเอาอยู่บ่ว่าสันน่าจะเอาบ่อยู่เนาะพี่น้องสามมาแห้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จวดจาดฝาดบึ่มน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของอัน แอดชัยกูลเนาะค่ะ แอดชัยกูลเพิ่นบอกว่าเลขติดบนล่างเนาะค่ะติดบนล่างเนาะมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเข้าศูนย์สามกับเจ็ดเก้าพุ่นเด้พี่น้องเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งสองหกห้า หกมาหลักร้อยศูนย์มาหลักสิบเจ็ดมาหลัก สิบล่าง เจ็ดมาสิบล่างว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะอภิจารณาเป็นแนวทางได้งวดเก่าเพิ่นนะเพิ่นว่า อาจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องเนาะมักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางหน่วยล่างแอดมาลี่เนาะค่ะแอดมาลี่บอกว่าหน่วยล่างหนึ่งสามสี่เจ็ดมาหน่วยล่างเนาะค่ะพี่น้อง เอาพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดก็ค่อยจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยพิจารณาเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ เอาสุดแล้วเด้พี่น้องอาท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า